สองสามเรื่องนะครับ หนึ่งก็คือ การที่ว่าเราสามารถที่จะพูดอะไรได้หรือว่าพูดอะไรไม่ได้เนี่ยนะครับ ในแง่หนึ่งเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราเห็นก็คือว่ามันเป็นเรื่องที่ เรามักจะพูดอะไรเกี่ยวกับ ผู้มีอำนาจนะครับไม่ค่อยได้นะครับหรือว่าไอ้การที่เราจะพูดเกี่ยวกับผู้มีอำนาจเนี่ยมันมีเพดานของมันอยู่นะครับทีนี้ไอ้เพดานตรงเนี้ยนะครับผมคิดว่า มันจริงๆแต่ละสังคมมันก็ไม่เหมือนกันนะครับอย่าง บางประเทศเขาก็อาจจะห้ามพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรต่ออะไรที่มันไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าในประเทศนี้นะครับ ไอ้เพดานตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าอีกประเด็นที่อยากพูดถึงคือ มันไม่ได้สม่ำเสมอนะ มันมีความขึ้นขึ้นลงลงของมันอยู่นะครับบางครั้งเนี่ยบางเรื่องเนี่ยพูดได้ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับหรือพูดในแบบหนึ่งเนี่ยพูดได้นะครับแต่ว่า ในบางช่วงระยะเวลาเนี่ยพูดในแบบหนึ่งก็พูดไม่ได้แล้วก็ มี หลายเรื่องมากขึ้นที่พูดไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับอย่างเร็วๆนี้นะครับก็คือเรื่องของ คืองานวิชาการเนี่ยนะฮะแม้แต่งานวิชาการเองเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มที่จะมาถูกที่จะ วางเพดานให้มันต่ำลงเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงแต่เฉพาะหนังสือบางเล่มนะครับแต่ว่าไอ้เพดานที่มันถูกเซตให้ต่ำลงเรื่อยๆเนี่ยก็คืออย่าง ไอ้กฎหมายนะครับที่มันเป็นพระราชบัญญัติส่งเสริมการวิจัยอันนี้เขาเรียกส่งเสริมการวิจัยจริงๆนะครับแต่ว่าพระราชบัญญัติเนี้ยนะครับมันกลับเซตเพดานให้จะต้องออก ระเบียบในการควบคุมจริยธรรมการวิจัยในลักษณะที่จะต้องไม่ไป มีผลกระทบต่อหรือว่าไม่ไป ทำให้เกิดความรู้สึกว่ามันไม่ดีไม่งามต่อสิ่งที่วัฒนธรรมที่ดีงามหรือว่าศาสนานะครับหรือสถาบันหรือประเพณีอันดีงาม ของสังคมไทยอันนี้มันเป็นเพดานที่มันต่ำมากนะครับมันเป็นสิ่งที่ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทยนะครับและอันนี้เป็นสิ่งที่สำหรับพวกผมเนี่ยคือเป็นนักวิชาการเนี่ยต้องสู้กับเรื่องนี้ให้มัน คือ ให้มันอยู่ไม่ได้คือพรบเนี้ยมันต้องอยู่ไม่ได้มันต้องแก้นะฮะเพราะว่ามันวางระเบียบตรงนี้นะครับคือมันมีอยู่2ด้านคือจริยธรรมที่เรียกว่าจริยธรรมการวิจัยในคน อันนี้มันเป็นเรื่องสากลนะครับมันเป็นเรื่องสากลว่าโอเคถ้าคุณจะไปทำวิจัยเกี่ยวกับใครเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังไม่ให้ มีผลกระทบกับเขาหรือว่าไม่ให้เกิดความสุ่มเสี่ยงกับเขาเราจะต้อง ดูแลอะไรความเป็นตัวตนของเขาอะไรก็ว่าไปอันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้วแต่สิ่งที่มันเซตเพดานให้ต่ำลงมาอีกเนี่ยก็คือว่าเรื่องที่จะไปกระทบต่อ อะไรคือศีลธรรมอันดีงามหรือว่าวัฒนธรรมอันดีงามสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนและไม่มีประเทศไหนก็ทำกันนะฮะในขณะที่ประเทศนี้นะครับกำลัง ต่อสู้ว่าทำยังไงเราถึงจะ อะไรคือ มีงานวิชาการที่เข้มแข็งขึ้นที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นมี ได้แรงกิ้งที่สูงขึ้นอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันแย่มากๆนะนี้กลับมาในภาพรวมเนี่ยนะครับ แม้แต่เรื่องที่อย่างหรือว่าอย่างการใช้ มาตราบางมาตราพูดชัดๆเลยก็คือว่ามาตรา 112 นี่ก็ตามนะครับมันก็มีเพดานที่ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเป็นช่วงๆนะครับ สิ่งที่น่าสังเกตก็คือว่าเมื่อไรก็ตามที่ มี การตั้งคำถามกับ สถาบันพระมหากษัตริย์มากขึ้นและในระดับที่มันกว้างขวางในระดับที่มีมวลชนนะครับที่ตั้งคำถามกับสถาบันพระมหากษัตริย์มากขึ้นเนี่ยนะครับมันกลับจะทำให้ยิ่งมีเพดานของการ ใช้มาตรา 112 เนี่ยที่แบบมัน รุนแรงหนักหน่วงแล้วก็ผมถือว่าเป็นการเซตเพดานของการพูดถึงสถาบันที่ต่ำลงเรื่อยๆนะครับแต่มันมีเรื่องอื่นๆอีกตั้งเยอะแยะนะครับที่ สังคมนี้มันไม่ยอมให้พูดนะครับหรือว่าไม่อยากให้พูดถึงอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเป็นเรื่องที่ กระทบกับ ผู้มีอำนาจนะครับอย่างเช่นเรื่องทหารนะครับ จริงๆเรื่องทหารสถาบันทหารนี่ก็เป็นอีกสถาบันหนึ่งที่แทบจะคือเขาพยายามที่จะเซตให้ตัวเองแตะต้องไม่ได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับหรือว่าถูกเข้าไปตรวจสอบหรือว่า ไปตั้งคำถามหรือแม้แต่ไปวิเคราะห์วิจารณ์ตีความเนี่ยก็แทบจะทำไม่ได้นะครับหรือแม้แต่ การกระทำผิดของทหารเองต่างๆเนี่ยนะครับก็อาจจะ ถูกปัดไปหรือว่าไม่ทำให้ถูกดำเนินคดีหรือแม้แต่ว่าในกระบวนการที่ เรา ยังไม่ต้องพูดถึงกระบวนการยุติธรรมแต่ว่าแม้แต่ การรับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะครับอย่างเช่นก็คดีตากใบซึ่ง ก็อันนี้ก็กำลังเป็นเรื่องที่ น่ากังวลกันอยู่ใช่ไหมครับเพราะว่ามันกำลังจะหมด อายุความนะครับไม่กี่วันนี้แล้วใช่ไหม อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่สังคมไทยก็ไม่พูดถึงกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือผมอยากจะบอกว่า มันมีหลายๆเรื่องนะครับที่สังคมไทยเนี่ยมันพยายามที่จะเซตไอ้เพดานการพูดถึงหรือว่าเสรีภาพทางเสรีภาพในการแสดงออกเนี่ยให้มันต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับช่วงระยะเวลาด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ผ่านไปสองท่านนะคะ ทั้งอย่างคุณเทียนเนี่ยเราได้เห็นมุมมองเรื่องของสิทธิมนุษยชน ประวัติศาสตร์ความมั่นคง มันคือเหตุผลของการที่ต้องคงไว้บังคับใช้เรื่องมาตรา112ด้วยไหมมันเกี่ยวกันไหมคะอาจารย์ ดูเหมือนว่ามันถูกหยิบใช้คู่กันตลอดเลย
คือ <clears throat> ประเด็นนี้มันอยู่ที่ว่า ใครเป็นคน นิยาม ชีวิตที่ดีในช่วงต่างๆ คือผมคิดว่ามันเรื่องใหญ่แล้ว จริงๆมันก็ผูกพันกับประเด็นที่คุณเบญจาพูดซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะก็คือ เรื่องที่ว่าตอนนี้เรากำลังพูดถึงว่า ประเทศเราเนี่ยอยากจะตั้งโจทย์อะไร โจทย์ใหญ่ของประเทศเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เชื่อไหมฮะคือไอ้แผนยุทธศาสตร์ของการผมพูดจากมุมของการทำงานวิชาการเนี่ยเดี๋ยวจะขยายให้เห็นว่ามันมีผลเรื่องนี้ใหญ่ไงนะ ไอ้แผนยุทธศาสตร์การวิจัยแห่งชาติเนี่ยนะครับของประเทศนี้นะครับ เวลาพูดถึงเรื่องสังคมเนี่ย มันไม่มีคำว่าสิทธิมนุษยชน มันไม่มีคำว่าประชาธิปไตย มันไม่มีคำว่าความยุติธรรม นะหรือมีก็กระปิดกระปอย แล้วบิดเบี้ยวมาก คือมันมีแต่คำเล็กๆน้อยๆอ่ะคือผมคิดว่ามันเล็กน้อยเกินไปอย่างเช่นคำว่าสุขภาพทั่วหน้าหรือว่าสังคมผู้สูงวัยไอ้เรื่องพวกนี้จำเป็นแต่ว่ามันไม่มีคำถามใหญ่ๆเลยว่า สังคมเนี่ย เราอยากจะอยู่กันแบบไหน แล้วงานวิจัยของประเทศนี้ทิศทางของมันเนี่ยอย่างน้อยที่สุดการวิจัยในทางสังคมเนี่ยมันควรจะไปทางไหนเนี่ย มันก็ไม่มีโจทย์ใหญ่นี้เลยนะครับผมจะบอกให้นะนี่เราก็ยังอยู่ในประเทศแบบนี้นะครับนี้ พอตั้งคำถามแบบนี้เนี่ยนะครับก็คือพอกลับมาดูว่าเราพูดถึงว่า แล้วมันมีคือกฎหมายนะอย่างกฎหมายแม้แต่อย่างกฎหมาย ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนี่ยนะครับโดยตัวของมันเองเนี่ย เราก็พูดได้เหมือนกันว่าโดยตัวของมันเองอ่ะไม่ถึงกับเป็นปัญหา แต่ว่าไอ้การบังคับใช้หรือแม้แต่การพิพากษาเนี่ยนะครับในแต่ละช่วงเวลาของประวัติศาสตร์เนี่ยคุณเอาคำพิพากษามาอ่านเลยนะฮะ ในเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับ กับตอนนี้นะครับเมื่อ 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคำพิพากษามันต่างกันลิบลับเลยนะฮะหรือไอ้กระบวนการยุติธรรมต่างๆที่นำไปสู่การดำเนินคดีเนี่ย มันต่างกันลิบลับเลยนะครับแล้วเรื่องราวที่เป็นคดีมันก็ต่างกันลิบลับเลยนะที่มันอยู่ที่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับคือโจทย์ของสังคมไทยเนี่ยถ้ามันไม่ได้ถูกตั้งให้มันชัดเจนว่าเราจะเอาแบบนี้นะเราจะยึดมั่นในหลักเสรีภาพนะครับแล้วก็ยึดมั่นในสิทธิมนุษยชนนะครับยึดมั่นในความเท่าเทียมความยุติธรรมยึดมั่นในนิติรัฐ นะครับคำว่านิติรัฐเนี่ยไม่ได้อยู่ในแผนยุทธศาสตร์การวิจัยแห่งชาติเลยนะครับ นะฮะมันไม่มีสิ่งเหล่านี้นะครับ ตราบใดที่ถ้าเราไม่ได้คิดถึงสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับไอ้เรื่องที่เราพูดเนี่ยมันก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับเพราะฉะนั้น หรือแม้แต่อย่างประเด็นที่ก็เป็นประเด็นใหญ่ก็คือการชำระบาดแผลของสังคมนะครับซึ่งผมเห็นด้วยกับคุณเบญจาอย่างยิ่งว่าคือการนิรโทษกรรมเนี่ยมันเป็นแค่เงื่อนเดียวเล็กๆนะครับมันมีเงื่อนใหญ่ๆกว่านั้นก็คือการรื้อไอ้ภาพความเข้าใจเกี่ยวกับสังคมแล้วก็รื้อปัญหามาทั้งหมดนะครับแล้วก็ยอมเผยไอ้แผลของตัวเองนะครับโดยเฉพาะยิ่งรัฐเนี่ยมันต้องรู้จักที่จะยอมรับผิดนะครับ กระบวนการแบบนี้นะครับมันเกิดในประเทศที่มีการเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยนะครับ ไม่ต้องไปยกตัวอย่างประเทศแบบอย่างในยุโรปหรือว่าในสหรัฐอเมริกานี่มันไม่เคยเปลี่ยนผ่านเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็ทำร้ายคนไว้เยอะแต่ว่ามันก็ไม่เคยเปิดบาดแผลตัวเองแต่ว่าอย่างประเทศผมยกตัวอย่างประเทศเล็กๆที่ไม่มีสถานะเป็นประเทศด้วยซ้ำนะครับในสายตาของสหประชาชาติก็คือไต้หวันเนี่ยนะครับไต้หวันเปลี่ยนผ่านเนี่ยนะครับเราเห็นไต้หวันทุกวันนี้เนี่ยนะครับ สมัยผมเด็กๆเนี่ยนะครับ รัฐสภาไต้หวันนี่เลวร้ายมากนะครับ แล้วยิ่งกว่านั้นก็คือว่า ประเทศไต้หวันเนี่ยอย่างคนไทยไปเที่ยวไต้หวันเนี่ยอาจจะคิดว่าโอ้โหเนี่ยประเทศนี้เขาแบบยกย่องบูชาเจียงไคเชกไม่ใช่นะครับ เขาเกลียดเจียงไคเชกมากนะครับตอนนี้เขาอยากจะย้าย อนุสาวรีย์เจียงไคเชกออกจากเมืองไทเปนะครับหรือว่า เลิกไปเลยเพราะว่านี่คือคนที่ปราบปรามประชาชน นะครับมา50ปีนะฮะแล้วก็มี นักศึกษาประชาชนผู้บริสุทธิ์นักวิชาการต่างๆมากมายถูกปราบปรามหลักหมื่นคนนะครับถูกฆ่าถูกอะไรต่ออะไรนะแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับพอในช่วงของการเปลี่ยนผ่านที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ รัฐบาลเนี่ย คือแน่นอนคือพอมีการเลือกตั้งเนี่ยนะครับพรรคที่ได้รับชัยชนะเนี่ยเราก็ยังได้รับชัยชนะมาจนทุกวันนี้นะก็คือไม่ใช่พรรคก๊กมินตั๋งอีกต่อไป นะก๊กมินตั๋งเนี่ยตอนนี้ไม่ได้เป็นรัฐบาลมานานแล้วนะครับเพราะว่าพ่ายแพ้ไปนะครับแต่ถึงที่สุดก็คือว่าคนของก๊กมินตั๋งเองนั่นแหละที่ ยอมให้มีการเลือกตั้งแล้วก็ยอมให้มีพรรคอื่นๆนะครับมาแข่งกับก๊กมินตั๋งนะครับแล้วนำไปสู่การเปลี่ยนผ่านที่ รัฐบาลเนี่ยนะครับ ยอมรื้อฟื้นคดีเหล่านี้ทั้งหมดแล้วรัฐบาลที่ไม่ใช่รัฐบาลก๊กมินตั๋งเอง ยอมรับผิดแทน คือหมายถึงว่าในฐานะที่ตัวเองเป็นรัฐบาลก็คือมีอำนาจในฐานะที่เป็นตัวแทนของรัฐเหมือนกันเนี่ยก็คือการที่รัฐออกมายอมรับผิดอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ คุณ คือบทสัมภาษณ์นะครับที่แบบ ที่ผมว่า คือ ไม่น่าจะออกมาจากปากของคนในรัฐบาลก็คือบทสัมภาษณ์ประเภทที่ว่าแบบคดีนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่ ผ่านไปแล้วหรือว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องเดินไปข้างหน้าหรืออะไรเงี้ยนะครับ ผมไม่อยากพูดถึงใครนะแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เนี่ยนะครับก็คืออย่างกับคดีกรณีของคดีตากใบอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือนะครับมีเรื่องอื่นๆอย่างมากมายอย่างเช่นคดีของการปราบปรามคนเสื้อแดงนะครับคดีดำเนินมาแล้วแล้วอยู่ๆนะครับถูกแช่แข็งไว้นะครับมีหลายคนตั้งข้อสังเกตด้วยซ้ำว่าการรัฐประหารนะ2557เนี่ยนะครับสัมพันธ์กันอย่างยิ่งกับการดำเนินคดีคนเสื้อแดงด้วยซ้ำ การดำเนินคดีเกี่ยวกับการปราบปรามที่ราชประสงค์นะเพราะว่าคือนายทหารนะครับที่มีส่วนสำคัญนะฮะในคดีในช่วงนั้นเนี่ยก็ กลายมาเป็น ผู้นำของคณะรัฐประหารนะครับเหล่านี้เป็นต้นนะครับไอ้กระบวนการเหล่านี้นะครับผมคิดว่า ถ้าพูดกันให้ถึงที่สุดเนี่ยนะครับมันต้องตั้งหลักกันใหม่ว่าเราจะอยู่กันแบบไหนนะเราจะอยู่กันแบบนี้เหรอนะเรา จะทำให้สังคมเนี่ยมันก็แบบคือ จะต้องก้ำกลืนแล้วก็จะต้องแบบผ่านไปหรือว่า อย่างกรณี6 ตุลาก็เหมือนกันนะฮะคือสิ่งที่มันผ่านมาก็คือ มีการนิรโทษกรรมนะครับแล้วเป็นไงแล้วมันจบไหมนะฮะแล้วมันทำให้สังคมมันก้าวไปข้างหน้าไหมมันไม่ได้ก้าวไปข้างหน้านะครับคือความยุติธรรมที่แท้จริงมันไม่ใช่การแค่การบอกว่า ทุกคนคือนิรโทษกรรมให้ทุกคนไปหมดนะครับแต่ความยุติธรรมที่แท้จริงมันคือการทำความจริงให้ปรากฏนะครับถ้าความจริงมันไม่ปรากฏนะครับมันก็คนก็ยังไม่รู้สึกว่าได้รับความยุติธรรมนะครับผมยังคิดเลยว่า คดีตากใบเองก็เหอะนะครับถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับถ้ามันหมดอายุความไปเนี่ยผมยังหวังว่าจะมีรัฐบาลไหนสักรัฐบาลหนึ่งในช่วงที่เราเริ่มจะเปลี่ยนผ่านแล้วเนี่ยนะครับ ทำพระราชบัญญัตินะครับ ให้ความเป็นธรรมนะครับคือทำเป็นพระราชบัญญัติคืนความเป็นธรรมให้กับ นะฮะคดีตากใบนะครับหรือคดีต่างๆมันสามารถที่จะทำได้ทั้งนั้นนะครับนะฮะหรือแม้แต่คดี6 ตุลาเองก็ตามนะครับถ้ามันออกไปจากรัฐสภาซึ่งอันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนกลไกรัฐสภาปัจจุบันนี้เราก็เห็นเรื่องอะไรต่างๆมากมายที่พร้อมที่จะ ปิดบังนะฮะซ่อนเร้นความจริงอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าผมก็ยังคิดว่าอันเนี้ยเราควรจะมีความหวังไว้เสมอว่า สักวันหนึ่งมันจะต้องปรากฏขึ้นมานะครับความจริงมันต้องปรากฏขึ้นมาหรือว่าอย่างในถ้าเราดูในประเทศต่างๆนะครับหรืออย่างที่เปรูนะครับหรืออีกหลายๆประเทศนะครับมันคือการเปลี่ยนผ่านในลักษณะที่จะต้องทำความจริงให้ปรากฏนะครับมันจะต้องมีกระบวนการของการรื้อฟื้นความจริงรื้อฟื้นคดีเหล่านี้ขึ้นมานะครับแม้แต่จะต้องขุดนะครับคนที่ สั่งการนะฮะที่แบบแม้ว่าจะเสียชีวิตไปแล้ว ก็สมควรที่จะต้องเอามาขึ้นศาลหรือว่าเอามาดำเนินคดี ให้ถึงที่สุดว่าโอเคคุณผิดนะฮะแล้วก็นิรโทษกรรมค่อยว่ากันทีหลังนะครับ
คือหลักๆเนี่ย